ทุกคนเคยได้ยินเรื่องราวของอุโมงค์ขุนตานไหมคะ อุโมงค์ขุนตานนะคะ ถือว่าเป็นอุโมงค์รถไฟที่มีความยาวที่สุดของประเทศไทยนะคะ ซึ่งในอดีตนั้นบอกได้เลยค่ะว่าอุโมงค์นี้รวมการก่อสร้างและก็การเปิดใช้บริการเนี่ยยาวนานถึง 14 ปีด้วยกันค่ะ ซึ่งเรื่องราวของอุโมงค์ขุนตานนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ การก่อสร้างทั้งหมด 11 ปีรวมอีกในเรื่องของการที่จะเปิดใช้บริการได้อีก 3 ปี ถือว่ายาวนานมากๆค่ะ และก็บอกได้เลยนะคะว่าอุโมงค์แห่งนี้เนี่ยใช้เวลายาวนานถึง 3 รัชกาลด้วยกันค่ะ เรื่องราวของอุโมงค์ขุนตานจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาฟังคลิปนี้ด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะครูอ้อนจากช่อง Story of Guide นะคะ วันนี้มาพบกันเช่นเคยค่ะ กับเนื้อหาสาระดีเข้าใจง่ายตามสไตล์ครูท่องเที่ยวค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูอ้อนจะมาพูดเรื่องราวที่เกี่ยวกับอุโมงค์ขุนตานค่ะ ซึ่งบอกได้เลยนะคะ ว่าเรื่องราวการก่อสร้างเนี่ยใช้เวลายาวนานถึง 14 ปีเลยค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นอุโมงค์รถไฟที่ยาวที่สุดของประเทศไทย และก็อยู่ใน 3 รัชกาลนั่นก็คือรัชกาลที่ 5 6 7 นะคะเผื่อที่จะเปิดใช้บริการได้เนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะยาวนานถึง 14 ปีเลยทีเดียว และเขาก็บอกว่าเป็นเส้นทางรถไฟที่ตัดลอดใต้ขุนเขานะคะ จากลำปางไปลำพูนค่ะ ระยะทางก็ประมาณ 1,300 เมตรค่ะ ซึ่งเรื่องราวของอุโมงค์ขุนตานจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาเริ่มรับฟังคลิปนี้กับครูอ้อนเลยค่ะ อุโมงค์ขุนตานนะคะ ถือว่าเป็นอุโมงค์รถไฟที่ยาวที่สุดในเมืองไทยนะคะ มีความยาวทั้งสิ้น 1,362 เมตร ใช้เวลาสร้างถึง 14 ปีด้วยกันค่ะ ถือว่าเป็น 3 รัชกาลนะคะ ซึ่งเริ่มก่อสร้างตั้งแต่ปีพ.ศ. 2450 ค่ะ สมัยรัชกาลที่ 5 นะคะ ตัวอุโมงค์ก็สร้างเสร็จในรัชกาลที่ 6 ค่ะ และเปิดให้ขบวนรถไฟเนี่ยแล่นผ่านได้เมื่อวันที่ 1 มกราคมนะคะ ปีพ.ศ. 2465 ซึ่งถือว่าเป็นรัชกาลที่ 7 นั่นเองค่ะ อุโมงค์ขุนตานนะคะ ถือว่าเป็นสิ่งก่อสร้างที่มาจากความทุ่มเท และก็ความสามารถด้านวิศวกรรมอันน่าทึ่งของมนุษย์ในอดีตนะคะนำโดยนายช่างชาวเยอรมันนะคะ นามว่าเอมินไฮเซนโฮเฟอร์ค่ะ เป็นผู้ควบคุมการก่อสร้างนะคะ ซึ่งผลงานชิ้นโบแดงนับเป็นเส้นทางรถไฟสายประวัติศาสตร์ของทางภาคเหนือเลยค่ะ ด้วยการฟันฝ่าอุปสรรคของภูมิประเทศที่ทุรกันดารนะคะ และก็เต็มไปด้วยโรคภัยในยุคนั้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไข้มาลาเรียนะคะ ไปจนถึงอันตรายจากเสือด้วยค่ะ หลังจากใช้เวลาสร้างนานถึง 14 ปี อุโมงค์ขุนตานจึงครองตำแหน่งอุโมงค์รถไฟที่มีความยาวที่สุดของประเทศ มาได้อย่างยาวนานนับร้อยปีเลยทีเดียวค่ะ ย้อนไปในอดีตนะคะ ในปีพ.ศ.
2448 ค่ะนายช่างผู้ทำการสำรวจในครั้งนั้น ได้พิจารณาแล้วทุกแง่ทุกมุมนะคะ ว่าถ้าจะไปถึงเชียงใหม่ จะต้องเจาะอุโมงค์ลอดใต้ภูเขายาวประมาณ 1,300 เมตรเศษ อย่างที่ในยุโรปทำกันค่ะ แต่การขุดอุโมงค์ลอดใต้ภูเขายาวเป็นกิโลเนี่ยนับเป็นเรื่องที่ชาวสยามทั่วไปยังไม่เคยรับทราบนะคะ ในช่วงสมัยในหลวงรัชกาลที่ 5 สังคมไทยก็มีความศรัทธาเชื่อถือในวิชาวิศวกรรม และวิศวกรชาวเยอรมันค่ะ คนไทยชื่นชมเยอรมันมาก เพราะชนชาติเยอรมันนะคะ ไม่มีนโยบายแสวงหาอาณานิคมในย่านนี้ค่ะ ผิดกับอังกฤษแล้วก็ฝรั่งเศสนะคะ ที่แฝงด้วยแผนการที่จะยึดครองสยามให้ได้ค่ะ ใช้เวลาสำรวจนานถึง 2 ปีนะคะ จึงเริ่มการก่อสร้างอุโมงค์ลอดใต้ภูเขาค่ะ เทือกเขาขุนตานที่อยู่ระหว่างจังหวัดลำปางกับลำพูน สมัยก่อนบริเวณที่ก่อสร้างยังเป็นถิ่นทุรกันดารค่ะ เต็มไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ภูมิประเทศก็เต็มไปด้วยป่าทึบและก็โขดเขาสูงค่ะ การก่อสร้างจึงต้องใช้ความอุตสาหะภาคเพียรอย่างยิ่ง เครื่องมือและก็สัมภาระต่างๆ ที่ใช้ก่อสร้างต้องใช้ช้าง และเกวียนบรรทุกไปค่ะ พอถึงที่ที่เป็นภูเขาก็ต้องใช้วิธีชักรอกขึ้นเขาลงเขาอย่างทุลักทุเลเลยค่ะ เพราะพื้นที่บ้านขุนตานในอดีตนะคะ ปัจจุบันก็เป็นอุทยานแห่งชาติดอยขุนตานค่ะ เป็นพื้นที่ทุรกันดารป่าไม้รกทึบค่ะ การขนส่งลำเลียงวัสดุก่อสร้าง ต้องใช้ช้างใช้เกวียน ใช้เชือกชักรอกค่ะ เครื่องจักรทุ่นแรงไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ ข่าวการเจาะภูเขาให้รถไฟรอดนะคะ นับเป็นความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในแผ่นดินสยามทั้งประเทศเลยนะคะ ซึ่งต้องใช้วิทยาการและก็ความอุตสาหะอย่างมาก ต้องใช้แรงคนตอกหินทีละก้อน ทั้งการเดินทางเข้าไปทำงานก็ยากลำบากด้วยค่ะ ต้องบุกป่าฝ่าดงแบกอุปกรณ์เข้าไปค่ะ ซึ่งในช่วงนั้นนะคะ กรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน ผู้บัญชาการกรมรถไฟหลวง ได้ว่าจ้างชาวเยอรมันทำงานเป็นช่างเทคนิค และงานในหน้าที่อื่นๆค่ะ เพื่อทำงานมหาโหด และเป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่สุดในปัตตภีสยามประมาณ 250 คนเลยทีเดียว เขาบอกว่าคนงานที่มาก่อสร้างแบ่งเป็น 3 พวกใหญ่ๆนะคะ พวกหนึ่งเนี่ยเป็นคนเร่ร่อนเผชิญโชค อีกพวกก็เป็นกรรมกรขี้เหล้านะคะ และสุดท้ายเนี่ยเป็นพวกขี้ยาค่ะ กล่าวกันว่าพวกขี้ยานี่แหละทำงานดีที่สุดค่ะ ขี้ยาก็คือพวกที่ติดฝิ่นนะคะ ซึ่งฝิ่นเนี่ยเป็นสารเสพติดชนิดหนึ่ง สมัยก่อนเนี่ยสูบฝิ่นได้แต่ไม่ผิดกฎหมายนะคะ คนงานจะได้ค่าแรงเป็นเงินส่วนหนึ่งและเป็นฝิ่นส่วนหนึ่งค่ะ พวกขี้ยาพวกนี้นะคะ จะทำงานด้วยความขยันขันแข็ง เพราะถ้าไม่ทำงานก็ไม่มีฝิ่นสูบนั่นเอง สูบฝิ่นไปแล้วต่อให้ผอมขนาดไหนนะคะ พวกขี้ยานี้ก็ทำงานได้นะคะ มิหนำซ้ำยิ่งสู้ผอมเท่าไหร่ยิ่งดี เพราะเขาบอกว่าไม่เปลืองอากาศหายใจนั่นเองค่ะ เขาบอกว่าเขาเชื่อกันอย่างนั้นนะคะ กรรมวิธีในการขุดเจาะอุโมงค์นั้นนะคะ เริ่มด้วยการเจาะรูเล็กๆ โดยใช้สว่านค่ะ หรือใช้แรงคนตอกสกัด เมื่อมีรูลึกเข้าไปนะคะ จึงเอาดินระเบิดไดนาไมต์ฝังเข้าไปในรูนั้น เพื่อระเบิดให้เป็นอุโมงค์ใหญ่ค่ะ ถ้าหินก้อนใหญ่มากไม่สะดวกในการระเบิดให้แตกเป็นก้อนเล็กๆ ก็ใช้วิธีสุมไฟนะคะ ให้ก้อนหินร้อนจัดแล้วก็ราดน้ำลงไป หินนั้นก็จะแตกเป็นเสี่ยงๆค่ะ การขนดินและหินออกจากอุโมงค์ก็ใช้คนงานขนออกมาขุดเจาะ เริ่มจากปลายอุโมงค์ทั้งสองข้างค่ะ เข้ามาบรรจบกันตรงกลาง ใช้เวลาทั้งสิ้น 8 ปีเลยนะคะ อุโมงค์จึงทะลุถึงกันได้ค่ะ และใช้เวลาอีก 3 ปีเพื่อผูกเหล็ก เทคอนกรีตทำผนัง และหลังคาเพื่อความแข็งแรง และป้องกันน้ำรั่วซึมด้วยค่ะ เมื่ออุโมงค์เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะคะ ยังวางรางรถไฟจากลำปางไปปากอุโมงค์ไม่ได้ เพราะระหว่างทางต้องผ่านเหวลึกถึง 3 แห่งค่ะ ไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้นะคะ จึงต้องใช้วิธีทำสะพานทอดข้ามระยะทางถึง 8 กิโลเมตรเลยทีเดียว การสร้างสะพานข้ามเหวนะคะ ไม่ใช่เรื่องง่าย จึงต้องใช้เวลาอีกหลายปีค่ะ กว่าที่รถไฟจะไปถึงเชียงใหม่ได้นั่นเอง มีหลักฐานจากหม่อมราชวงศ์โฮเฟอร์นะคะ บันทึกไว้ในหนังสือเรื่อง German Railroad Man in Siam นะคะ โดยพรรณนาการสร้างรถไฟสายเหนือและเจาะอุโมงค์ขุนตานว่า เนื่องจากทางสายนี้วางทอดไปตามป่าดงดิบ คนงานจึงเป็นไข้มาลาเรียและอหิวาตายเป็นจำนวนพันคน ซึ่งร้อยละ 90 ที่ตายเป็นคนจีน แม้แต่ชาวเยอรมันโดยเฉพาะหม่อมราชวงศ์โฮเฟอร์ ก็เป็นไข้มาลาเรียด้วยเช่นกัน ใช้คนงานจีนทำงานดิน ส่วนขุดเจาะภูเขาใช้คนงานจากภาคอีสาน เนื่องจากคนจีนไม่ยอมเข้าไปทำงานในอุโมงค์ เพราะคนจีนเหล่านั้นเชื่อว่าในอุโมงค์มีภูตผีปีศาจสิงอยู่ จึงมีความกลัว นอกจากอุปสรรคดังกล่าวแล้ว ยังมีอุปสรรคอื่นๆอีก ไม่ว่าจะเป็นเสือมาคาบเอาคนงานไปกินตลอด แม้กระทั่งม้าและล่อที่เอาไว้ขี่ ซึ่งเอาไปขังไว้ในคอก ในเวลากลางคืนก็ได้ถูกเสือมาขโมยเอาไปด้วย ถึงกับต้องขัดห้างบนต้นไม้ดักยิงเสือในเวลากลางคืนเลยทีเดียว หม่อมราชวงศ์โฮเฟอร์เล่าในหนังสือต่ออีกค่ะว่า ครั้งหนึ่งวิศวกรเยอรมันสองคนกับตำรวจไทยคนหนึ่ง ได้ยิงเสือแล้วตามรอยเลือดไป เสือจู่โจมเข้ากัดวิศวกรเยอรมัน ชื่อหม่อมราชวงศ์เบรนเนอร์ ซึ่งเดินนำหน้า จึงยิงด้วยปืนพกถึง 6 นัด แต่ไม่สามารถสกัดหรือยับยั้งมันได้เลย เขาถูกเสือกัดอาการสาหัส ต้องหามไปรักษาที่จังหวัดแพร่ แล้วต่อมาก็ได้ส่งมาทางรถไฟมาพักรักษาที่บางกอกเนิร์สซิ่งโฮม ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นหลักฐานเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับอุโมงค์ขุนตานค่ะเผื่อจะทำอุโมงค์ขุนตานให้สำเร็จรุ่ร่วงต้องแลกฟันปากกับชีวิตของคนงานมากกว่าพันคนเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนงานจีนคนงานอีสานหรือว่าชาวเยอรมันนั่นเองค่ะ ซึ่งบอกได้เลยนะคะว่าอุโมงค์ขุนตานเป็นอุโมงค์ที่มีความยาวมากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเราย้อนไปในอดีตเราก็จะพบว่าการก่อสร้างอุโมงค์ที่ผ่านขุนเขาเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ยากมากๆนะคะ เพราะว่าอุปกรณ์การก่อสร้างอะไรต่างๆ ยังไม่ทันสมัยเท่าปัจจุบันค่ะ จึงทำให้เรื่องราวของการก่อสร้างนี้ค่อนข้างที่จะลำบากนั่นเองค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้คงจะทำให้ทุกคนเกิดความรู้ความเข้าใจในเรื่องของอุโมงค์ขุนตานไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าใครพอมีเวลานะคะ ก็ลองไปสัมผัสวิถีการนั่งรถไฟผ่านอุโมงค์ขุนตานนี้ดูค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นบรรยากาศการไปเที่ยวธรรมชาตินะคะ ที่ได้นั่งรถไฟเนียนลอดอุโมงค์ระยะทางมากกว่า 1.3 กิโลเมตรนั่นเองค่ะ ถือว่าได้บรรยากาศฟินไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ถ้าใครมาทางภาคเหนือก็ลองไปสัมผัสวิถีชีวิตนี้ดูค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ครูอ้อนฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับครูอ้อนได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ